การฝึกเดินในผู้ป่วยกระดูกขาหักโดยใช้ Axillary crutch ความสำคัญในการฝึกเดินของผู้ป่วยที่กระดูกขาหักนะครับ คือ การฝึกเดินเนี่ยจะช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนนะครับ เช่นการที่ข้อแข็งข้อติดหรือกล้ามเนื้อลีบนะครับ และทำให้มีความมั่นใจในการเคลื่อนไหวมากขึ้นนะครับ ลดภาวะการพึ่งพาคนอื่นนะครับ เพิ่มความเป็นอิสระในตัวเอง และส่งเสริมให้ผู้ป่วยนะครับ กลับไปใช้ชีวิตในประจำวันได้เร็วขึ้นครับ เนื่องจากผู้ป่วยนะครับ จะมีความสูงที่แตกต่างกันนะครับทำให้ลักษณะของไม้ที่ใช้ก็จะแตกต่างกันไปด้วยครับ และนี่คือตารางการเลือกขนาดไม้นะครับ ให้สอดคล้องกับผู้ป่วยเรียงตามความสูงและเบอร์ของไม้นะครับ วิธีการวัดความยาวไม้ค้ำนะครับ ถ้าวัดในท่านั่ง โดยนั่งตัวตรงกางแขนทั้งสองข้างขึ้นระดับเดียวกับหัวไหล่ แขนข้างหนึ่งให้ข้อศอกและนิ้วเหยียดลง ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งให้งอศอก 90 องศาและกำมือในลักษณะปลายนิ้วหัวแม่มือชี้ขึ้น ความยาวของไม้ค้ำวัดจากจุดปลายสุดของข้อศอกข้างที่งอ ไปจนถึงปลายสุดของนิ้วข้างที่เหยียด วัดในท่ายืน ความสูงที่เหมาะสมนะครับ วัดจากระดับของรักแร้ถึงพื้น ในจุดที่ห่างจากด้านข้างนิ้วก้อยเท้าของผู้ป่วยประมาณ 6 นิ้ว ขณะยืน นิ้วโป้งเท้าห่างกันประมาณ 4 นิ้ว ระดับความสูงของที่จับที่เหมาะสมก็คือ ระดับที่ผู้ป่วยกำที่จับแล้วศอกงอ 30 องศานะครับ และหัวไหล่ทั้งสองข้างอยู่ในแนวระนาบ การวัดในท่านอนหงายนะครับ ให้วัดความยาวจากด้านหน้าของรักแร้นะครับ ยาวจนไปถึงส้นเท้า แล้วบวกเพิ่มอีก 1-2 นิ้วครับ ถ้าตัวคลัชยาวเกินไปหรือที่จับที่ต่ำเกินไปนะครับ จะทำให้เกิดการกดเบียดที่เส้นประสาทและหลอดเลือดที่รักแร้ แต่ถ้าที่จับที่อยู่สูงเกินไป จะทำให้ข้อศอกงอมากเกินไป ลงน้ำหนักที่ข้อมือได้ไม่เต็มที่และอาจลื่นล้มได้ง่าย วิธีการปรับไม้ค้ำยัน โอเคนะครับสำหรับโรงพยาบาลหนองบัวลำภูของเรานะครับ ในวอร์ดศัลยกรรมกระดูกนะครับ ก็จะมีไม้ช่วยค้ำเดินทั้งหมด 4 เบอร์นะครับ ก็จะมีเบอร์ 40 เบอร์ 46 อันนี้จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็มีเบอร์ 50 และเบอร์ 52 นะครับสำหรับผู้ป่วยที่มีความสูงที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนวิธีการปรับไม้นะครับ ก็ให้หมุนข้อที่อยู่ตรงนี้เนาะทั้ง 3 อันออกมา หลังจากที่ปลดไม้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะมาเลื่อนตัวนี้ ในการเอาขึ้นเอาลงเพื่อให้เหมาะสมกับผู้ป่วยที่เราต้องการจะนำไปใช้ด้วยนะครับ พอเสร็จแล้วก็นำขันกลับ โอเค เมื่อขันแน่นแล้ว ก็นำไปส่งผู้ป่วยเพื่อฝากฝึกเดินได้ครับ การเตรียมร่างกายเพื่อการฝึกเดิน
ในท่าออกกำลังกายสำหรับเตรียมผู้ป่วยเพื่อใช้ Axillary crutch นะครับท่าแรกก็คือการฝึกกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเหยียดแขนนะครับ ในท่านอนนะครับ ให้ผู้ป่วยนะครับ ยกแขนขึ้นสูงตั้งศอกนะครับแล้วงอแขนลงมา แล้วก็ค่อยๆเหยียดศอกให้ตรงนะครับ โดยพยายามคุมไหล่ให้อยู่นิ่งๆไว้อย่างนี้ ในกรณีที่ผู้ป่วยนะครับ มีแรงแข็งแรงนะครับ เราสามารถโหลดน้ำหนักเพิ่มโดยการใช้เป็นขวดน้ำนะครับ เติมน้ำให้เต็มนะครับ ให้ผู้ป่วยกำไว้ ปึ๊บแล้วเหยียดออกมา เราต้องคอยดูนะครับ ให้คนไข้ไม่ศอกล้มลงมานะครับ ให้ไหล่คุมให้ตรงอย่างนี้ปึ๊บ โอเค สำหรับในท่าต่อไปนะครับ เราต้องการฝึกกล้ามเนื้อหลังนะครับ เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะพยุงตัวคลัชได้นะครับท่านี้ในท่านอนนะครับ ให้ผู้ป่วยออกแรงนะครับ ออกขึ้นมาอย่างนี้แล้วออกแรงกดศอกตัวเองเพื่อดันส่วนหลังให้ยกขึ้นนะครับ1 2 3โอเคค้างไว้ประมาณ 5-10 วินะครับ แล้วก็ปล่อยลง โอเค ส่วนในส่วนของท่านั่งนะครับ เราก็สามารถฝึกผู้ป่วยในการเหยียดแขนได้เหมือนกันนะครับ ให้ผู้ป่วยยกแขนขึ้น งอศอกลงไปแตะท้ายทอยครับ แล้วก็เหยียดศอกขึ้นมา เหยียดศอกขึ้นมาตรงๆ1 2แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถโหลดน้ำหนักเพิ่มโดยการให้ผู้ป่วยถือขวดน้ำเอาไว้ โอเค ก็พยายามคุมไหล่ให้อยู่ตรงๆประมาณนี้ครับ โอเคพอละ ในการฝึกกล้ามเนื้อหลังอันถัดไปนะครับ เราจะใช้ตัวพุชบาร์เป็นตัวช่วยนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ผู้ป่วยไม่มีนะครับ สามารถใช้เป็นหมอนแข็งๆหรือหมอนสี่เหลี่ยมหรือหมอนขีดได้นะครับ ใช้2อันนะครับ ประคองประคบไว้ที่สะโพกนะครับ ให้ผู้ป่วยเอามือสองข้าง กดไว้นะครับ และดันตัวเองให้สูงขึ้นครับปึ๊บให้ก้นลอยขึ้นมา โอเค ค้างไว้ประมาณ 5-10 วินะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยลง โอเค ในทุกท่านะครับทำเป็น10 ครั้งต่อเซตนะครับทำประมาณ 3 เซตต่อวันครับ
ระดับการลงน้ำหนัก มีทั้งหมด 4 ระดับนะครับ ระดับที่ 1 คือ non weight bearing คือระดับที่ห้ามลงน้ำหนักที่ขาข้างที่บาดเจ็บหรือมีปัญหานะครับ ระดับที่ 2 คือ partial weight bearing คือลงน้ำหนักได้บางส่วนนะครับ ประมาณ 20-50% ระดับที่ 3 คือ ระดับ weight bearing as tolerated คือลงน้ำหนักได้เท่าที่ไหวไม่รู้สึกเจ็บนะครับ และการลงน้ำหนักแบบที่ 4 ก็คือลงแบบ full weight bearing คือลงน้ำหนักได้เต็มที่ครับ รูปแบบการเดินหรือ Gait Pattern รูปแบบที่ 1 Four Point Gait เป็นการเดินที่ให้ความมั่นคงมากที่สุด แต่ก็จะเดินได้ช้าที่สุด จะเลือกรูปแบบการเดินนี้ในผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของขาทั้งสองข้าง โดยจะมีจุดรับน้ำหนักทั้งหมด 4 จุด คือไม้ค้ำยันสองข้างและขาสองข้าง ลักษณะการเดินออกแบบให้ขาทั้งสองข้าง แบ่งเบาภาระการรับน้ำหนักบางส่วน โดยมีลักษณะการเดินเริ่มจากยกไม้เท้าข้างหนึ่งไปข้างหน้า ตามด้วยขาข้างตรงข้าม จากนั้นตามด้วยไม้เท้าอีกข้างหนึ่ง แล้วก้าวขาข้างที่เหลือตามไป รูปแบบที่ 2 Two Point Gait ลักษณะการเดินคล้ายกับ Four Point Gait แต่จะเดินได้เร็วขึ้น โดยผู้ป่วยต้องสามารถลงน้ำหนักที่ขาทั้งสองข้างได้บ้าง และมีการทรงตัวที่ดีในระดับหนึ่ง สามารถฝึกต่อเนื่องจากผู้ป่วยที่เดินแบบ Four Point Gait ได้คล่องแล้ว โดยลักษณะการเดินเริ่มจากยกไม้อีกข้างข้างหนึ่งไปพร้อมกับขาข้างตรงข้าม แล้วยกไม้อีกข้างหนึ่งไปพร้อมกับขาข้างที่เหลือ รูปแบบการเดินที่ 3 Three Point Gait เป็นรูปแบบการเดินที่ใช้มากที่สุดในการฟื้นฟูผู้ป่วยทางออร์โธปิดิก เช่น ผู้ป่วยกระดูกขาหัก หรือผู้ป่วยที่ได้รับการตัดขาเป็นต้น สามารถแบ่งเบาหรือจำกัดการลงน้ำหนักของขาข้างที่มีพยาธิสภาพได้ดี โดยผู้ป่วยต้องมีกำลังของกำลังแขนที่ดี และการทรงตัวของลำตัวที่ดี และขาข้างปกติต้องแข็งแรง สามารถลงน้ำหนักได้เต็มที่ จะมีจุดรับน้ำหนักทั้งหมด 3 จุด คือ ไม้ค้ำยันสองข้าง ขาข้างปกติ และการเดินจะเริ่มจากยกไม้ทั้งสองข้างไปพร้อมกัน ตามด้วยขาข้างที่มีพยาธิสภาพ และตามด้วยขาข้างปกติ
ผมเกื้อกูลนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาคนไข้ฝึกเดินนะครับ คนไข้มี fracture ที่ตัว metatarsal bone นะครับ ดังนั้นแพทย์จึงสั่งห้ามลงน้ำหนักนะครับ เราจะพาคนไข้ฝึกเดินแบบ non weight bearing นะครับ
ลักษณะการเดินที่ใช้นะครับ จะใช้รูปแบบการเดินเป็น Three Point Gait เริ่มแรกให้ผู้ป่วยนะครับ กดไม้ค้ำยันให้แน่น โอเค มีขาข้างหนึ่งนะครับ แตะที่พื้น ขาข้างดีถอยลงไป1ก้าว แล้วค่อยๆเถิบมาด้านหน้านะครับ ค่อยๆโน้มตัวมาด้านหน้า และใช้แรงแขนกดตัวและดันตัวขึ้น แล้วค่อยนำไม้ค้ำยันมาหนีบไว้ใต้รักแร้นะครับ ลักษณะของแขนนะครับ เป็นลักษณะที่เหยียดจนเกือบสุดนะครับ งอเล็กน้อยประมาณ 30 องศาครับ จากนั้นเริ่มเดินโดยการนำไม้สองข้างก้าวไป ตามด้วยขาข้างที่มีพยาธิสภาพและขาข้างดีดังที่เห็นนะครับ ระหว่างเดินนะครับ การก้าวเดิน เท้าขาข้างดีที่เอามานะครับ จะต้องไม่เลยไม้จนมากเกินไปนะครับ เพื่อป้องกันการลื่นล้มไปทางด้านหลังนะครับ คอยระวังให้ขาข้างที่มีพยาธิสภาพนะครับ มีการลงน้ำหนักที่เต็มไปตามที่แพทย์บอกนะครับ เช่นในกรณีนี้นะครับ แพทย์ยังไม่ให้ลงน้ำหนักนะครับ จึงต้องพยายามยกขาข้างที่มีพยาธิสภาพขึ้นไม่สูงนะครับ การหมุนตัวนะครับ เราจะใช้ขาข้างที่ดีนะครับ เป็นจุดหมุนและหมุนตัวดังที่เห็นนะครับ โอเค เมื่อกลับมาเดินได้แล้วนะครับ ให้ผู้ป่วยนะครับ ค่อยๆถอยตัวเข้าไปหาที่เตียงหรือเก้าอี้นะครับ ให้ขาต้นขานะครับ มีการแนบเก้าอี้ และค่อยๆโน้มตัวมาด้านหน้าและ นั่งลงไปครับ ข้อควรระวังในการใช้ไม้ค้ำยันรักแร้นะครับ ข้อ1นะครับ อย่าให้ไม้กดรักแร้โดยตรง เพื่อป้องกันการกดของเส้นประสาทและหลอดเลือดนะครับ ข้อ2 ระวังพื้นลื่นหรือพื้นต่างระดับขณะเดิน ต้องดูพื้นด้านล่างดีๆก่อนเดินไปนะครับ ข้อ3 ต้องสวมรองเท้าหุ้มส้น หรือรองเท้ายางที่มีแรงยึดเกาะที่ดีเพื่อป้องกันการลื่นไถลนะครับ ข้อ4 ควรฝึกเดินในที่ปลอดภัยก่อนเดินออกที่สภาพแวดล้อมจริงนะครับ และข้อสุดท้ายสำคัญนะครับ ห้ามลงน้ำหนักขาข้างที่หักเองโดยพลการนอกเหนือจากคำสั่งของแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อป้องกันการหักซ้ำครับ